การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านม่วงดงขอนำเสนอ ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาการศึกษาโดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน ด้วยอริยพัฒน์ เด็กดีศรีม่วงดง อริยพัฒน์โมเดล ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวปิยนาถ ลือชากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงดง โมเดลนี้มีหัวใจสำคัญคือ การสร้างพลเมืองดี โดยอริยพัฒน์โมเดล มีเป้าหมายเพื่อสร้างพลเมืองไทยที่มีคุณภาพและคุณธรรม สามารถสร้างสรรค์สังคมไทยให้มั่นคงและยั่งยืนตามแนวพระราชปณิธาน องค์ประกอบที่หนึ่ง แก่นพระบรมราโชบาย สี่ ประการ คือรากฐานของโมเดลซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของการจัดการศึกษาไทยประกอบด้วย หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี องค์ประกอบที่สอง กลไกการขับเคลื่อนอริยะ นี่คือกระบวนการหรือวิธีการที่จะนำแก่นทั้งสี่ประการไปสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนหลัก A Attitude Mindset Shaping การสร้างทัศนคติและกรอบความคิด กิจกรรม การบูรณาการประวัติศาสตร์ชาติไทย หน้าที่พลเมือง และหลักคุณธรรมในทุกรายวิชา R Relevant and Real World Application การเชื่อมโยงสู่ชีวิตจริงและโลกอาชีพ กิจกรรม จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การเรียนรู้ฐานโครงงานที่แก้ปัญหาจริงในชุมชน I Integrated and Holistic Development การพัฒนาแบบองค์รวมและบูรณาการ กิจกรรม ส่งเสริมกิจกรรมกีฬา ดนตรี ศิลปะ เพื่อพัฒนาทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา และสังคมอย่างสมดุล Y Yield and Youth Empowerment การสร้างผลลัพธ์และเสริมพลังผู้เรียน กิจกรรม เปิดโอกาสให้นักเรียนเป็นผู้นำในการทำโครงการจิตอาสา ตั้งสภานักเรียนที่เข้มแข็งเพื่อฝึกฝนประชาธิปไตย องค์ประกอบที่สาม กระบวนการบริหารจัดการพัฒน์ เพื่อให้กลไกอริยะเกิดขึ้นจริง โดยใช้หลักการ พี ดี ซี เอ ที่ปรับให้เข้ากับบริบทการศึกษาดังนี้ P Plan วางแผน ผู้บริหารกำหนดวิสัยทัศน์และนโยบายของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับพระบรมราโชบาย A Act ลงมือปฏิบัติ ครูจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ เป็นแบบอย่างที่ดีให้นักเรียน T Track and Transform ติดตามและปรับเปลี่ยน ผู้บริหารและครู ติดตามและประเมินผลผู้เรียนทั้งในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ รับฟังเสียงสะท้อนจากนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงกระบวนการให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาการศึกษาโดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน ด้วยอริยพัฒน์เด็กดีศรีม่วงดงอริยพัฒน์โมเดล ส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล สี่ ดี อันได้แก่ ทัศนคติที่ดี ด้านที่หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา เช่น กิจกรรมวันสำคัญของชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมสภานักเรียน คุณธรรมดี ด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีการจัดบรรยากาศแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้สะท้อนถึงคุณธรรม จริยธรรม การทำความดีและหลักธรรมคำสอนของศาสนา ทักษะอาชีพดี ด้านที่สาม มีงานทำ มีอาชีพ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนตามความถนัด ความต้องการ ความสนใจในด้านการมีทักษะอาชีพ เช่น กิจกรรมกลุ่มยุวเกษตรกร กิจกรรมสหกรณ์นักเรียน กิจกรรมฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา พลเมืองที่ดี ด้านที่สี่ เป็นพลเมืองดี มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และพลเมืองโลกที่ดี กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย